ว่ากล่าวพันปีใหญ่กี่วันวันนี้นะส่งกันสด น้ำเนตรยอดว่าย้อยปลาย เจ้าแปลคุณเลลงซ้ายขวา นับ7 ปีแล้วอำลาตั้งแต่จากพระราพระบิดาหรือมารดา หมอไปซื้อป้าผู้ดี ได้มาเจอแล้วสิตาตาไว้กายาเป็นสานุสิทธิ์พอตั้งจิตสอนให้ ได้ตัวตี พยายามแล้วศึกษาอยู่กว่า3 ปีถ้าเน้นดีเห็นชอบ มอบควันใจ นี่เป็นสิทธิประสิทธานั่นชื่อว่าแล้วบุตรบันหมอไปปัลปีกรีวัน เจ้าที่ตันกับสามี พระอยู่กินแล้วกับน้องเพราะเป็นคู่ที่ต้องใจจนหน้าใหญ่จอมสี บุตรบัน จะมีกัน แล้วผมสอดเจ้าเพิ่งคลอดหรือนอ แล้วผมสอดเจ้าเพิ่งคลอดว่าลูกเป็นผู้หญิงงามจริงๆแล้วบุญกามา เลนัว เหมือนจากสวรรค์ ตั้งแต่คลอดแล้วนับเสร็จนู่นนาได้7 วันให้ชื่อว่าดวงจันทร์ วันไม่ยานา แต่เดี๋ยวนี้พี่กะรอนจะนั่งนอนก็ไม่ติดสุดจะคิดแล้วแลเจ้า ที่จะนำมากล่าวว่า อย่าบอกนู่คู่ที่รักแล้วสักเวลามันจำใจดอกและจ้า ถึงว่าลาจะจากกัน ตึงตัวพี่ไปแล้วใจหายละนูไม่ไหวโศกเหมือนเดือนดับหลับหลอก นึกแต่มิงเมียควัน นูสงสัยอยากไปตามแล้วนี่ความสำคัญที่รำพันกล่าวว่า มอมน้องเรื่องอะไร เราอยู่กันลัดลัดไม่น่าจะปรัดปรากหรือตุกมากลาสามี บอกฉันเปิดวิธีไหน ถ้าปอกแก้ไขได้น้องจะแก้ให้พอเบาใจตุกเรื่องไรบอกกับน้อง ในพี่ต้องพูดจา กรีวัน มีความทุกข์อะไรก็ควรบอกกับเมียสิดีกว่านะพี่นะพี่จะมาทุกข์อยู่อย่างนี้ เมียจะรู้ได้ยังไงว่าพี่ทุกข์เรื่องอะไรล่ะคะ กรีวันค่ะ บุษบันจ๋า ความทุกข์ของพี่นะก็มากทีเดียวเลยน้อง เรื่องอะไรล่ะคะ ก็เมื่อวานนี้ที่เปิดวิทยุฟัง ทางสถานีวิทยุแห่งนครกรีรัตนาก็ได้ประกาศโดยเฉพาะ แต่คำที่ประกาศโฆษณานี้ก็เป็นคำสั่งเสด็จพ่อ ว่ากรีวันอยู่ที่ไหนรีบด่วนกลับ พี่ก็นึกระแวงใจว่า ไม่พ่อกับแม่คงจะเจ็บไข้ได้ป่วยลงคนหนึ่งนี่นะจ๊ะ จำเป็นแล้วที่พี่จะกลับไปพยาบาลพ่อหรือพยาบาลแม่ อ๋อ พี่กรีวันกลัวว่าเมียจะไม่อนุญาตให้พี่ไปเหรอคะ โตเอ๋ยบุตรบันนั่นน่ะเป็นผู้ที่รู้สึกดีรู้สึกชอบทุกอย่างเลย เราถือว่าพ่อแม่ก็ให้กำเนิดอุปการะรักษาตั้งแต่เล็กจนโตไอ้เมียนี่เราพบเมื่อโตแล้วพี่ไม่ควรจะคำนึงไงมากเลยนะเรื่องเมียนะคะขอให้พี่เดินทางไปพยาบาลพ่อพยาบาลแม่ค่ะ ก็ใช่แล้วบุษบัน แต่ฉันอยากที่จะพาเธอไปด้วยนี่จ๊ะ พี่กรีวัน ไม่ควรเลยพี่พาเมียไปด้วยนะ บุษบันเคยพูดกับพี่กรีวันมาแล้วว่าพี่กรีวันรักบุษบันไม่ควรตามฐานะเพราะบุษบันเป็นเด็กวัดขอทานเจ้าบ้านกินกินเดินวัดไม่ สมแก่หน้าแก่ตาพี่เลยพี่รักเป็นเมียหลังฉากหรือเป็นเมียลับๆไว้เถอะพี่ไม่ควรที่จะนำออกหน้าออกตาพี่จะพลอยเสื่อมนะคะ ไอ้หนูอยู่เลี้ยงลูกดวงจันทร์ในพี่ไปเถอะ บุษบันจ๋าฉันถือมติอย่างหนึ่งว่าโลกนี้ขาดบุษบันคนเดียวแล้วก็ไม่มีความสุขแล้วเฉพาะฉันนะ ที่ไหนไม่มีบุษบันที่นั้นเงียบหายไปดุจดังป่าช้า ที่ใดที่มีบุษบันอยู่ที่นั้น อุปมาเหมือนอย่างวิมานทิพย์ ฉันอยากให้เธออยู่ใกล้ฉันเสมอไหมจ๊ะ พี่กรีวันแต่อย่างนั้นก็ไม่ตกลงเลยนะพี่นะเราควรจะไปหาพระฤาษี ท่านผู้รู้ขอความเห็นท่านก่อนดีกว่าว่าควรหรือไม่ควรจะให้หนูไปด้วย อ๋อแต่อย่างนั้นก็เป็นการตกลงจ้าบุษบันดับตัวเป็นน้อง
นักหน้าเนี่ยพวกกับเมียจริง กันด้านหลักขาดกันเข้าจริงแล้วนั่นแล้วก็ว่าแล้วรักกันเหมือนช่วยอูบนูด ตายมันยอดลุดแล้วก็ยังมัดคลิกกันอยู่งั้น ไม่ว่างพึด พวกกับเมียเนืองที่ได้รักไอ้นู่นเพราะจิตใจมันตรงกัน การนี้คนเรารู้จักพ้นสั้นรู้จักพ้นยาวรู้จักอายรู้จักปัน กำมันรักกันนั่นแหละคนเรานั่นแหละรักสำคัญ การนี้พวกกับเมียถ้าจิตใจตรงกันรู้จักพ้นสั้นพ้นยาวแล้วเหมือนกับข้าวปลาถูกดำเลยนู่น ตั้งใจควันแล้วไม่มีพลิกไม่มีไว้ การนี้พูดถึงพวกเมียถ้าจิตใจไม่ตรงกันแล้วเหมือนกับ ข้าวดำปลากับคุยคุ้ง ควันพลุดควันพลุดไม่จำได้ความน้อย ตาย
ทีนี้มันน่าบูชาตรงนี้ กรีวันซึ่งแกเป็นลูกกระซัก แกรู้จักต้อมตัว ถือว่าครูจะควรหรือไม่ควรแกไม่คำนึงถึงจันวันนา ความจริงแกเป็นลูกกระซักควร ที่มาลักกับเด็กวัดก็ทานชาวบ้านกินในวัด ครนี้บุตรบันกะเหมือนแกกับพันนาให้กรีวันควังอยู่ตามเมื่อว่าไม่ควรเลยที่รักแกแต่กรีวันแกไม่ควังแต่ว่าแกรักแกไม่ที่ตำพือ แต่ในบุตรบันว่ารักได้รักเอาเป็นเมียหลับๆหรือเป็นเมียลังจากไม่ควรเอาไปออกหน้าออกตาผู้ไอ้ปล่อยเสียชื่อนั่นหมายถึงว่าผู้ยิ่งรู้จักต้อมตัวรักผู้บูชาผู้ไม่ทำลายเกียรติผู้มันน่าท่านเชิญเหมือนกัน
โอ้ยิ่งตาทุกบางคนก็มันน่าเกลียดเหมือนกันนะหนู ไอ้ที่รู้จักต้อมตัวไอ้รู้จักคารวะผู้ใหญ่ไอ้นั้นมันน่าบูชา คราวนี้ทุกกับบางคนยิ่งทุกวันมึงไม่แกล้งเลย ถ้าพอได้เป็นเจ้าก็เลยมามันอุปมาเป็นดอกว่าสิ มันน่ามองเห็นแม่โมตานาเทียมเทียมอย่าไปจีบมันทำมันเล่เป็นซาคีไม้อู้เถอะ อย่าไปพล้ำแต่มันทำมามองเป็นยาผ่านเท้ามันจะไปลุกต่างๆมันก็ไม่ใช่วิเศษเลยจะพุทโธอยู่แค่บ้านขั้วมาอย่างอ่างตึง อย่างโอรสเล่เลยไหม ตำว่าผีกันมีภูมิชัน นักเรียนนักศึกษา เป็นนายช่างฝีมือปราณีนั่นเลย ทุกบางคนปลูกบ้านอยู่ใจน้นมั้งไหมพอคนเดินผ่านมาตามบนน้นเลยจ้ะยังแต่จักเราเล่นไปที่โครมโครมโครมตำว่าผีก็ตัดผ้า ถ้าพอลงจากเรือนไปไหนเอาใต้วัดปาดคอไปแล้วก็ว่านายช่างแม่ ความจริงจักคนนี้มันแค่ตายเลยไม่ได้ยอมมาเย็บ อย่างโอรสกันนี่ไหม ทุกบางคนปักไม้ไผ่ข้างเรือนช่องลำแล้วใต้ลวดขึ้นไว้บนนะ กันจับไม่ผูใส่ฟองหุ้มผ้ามาตั้งบนตี ตามมาวิทยุไม่รู้เพลงตายายเลยว้าวว้าไม่รู้ก่อน ตามหัวผีแกจะเริ่มตามหัวผีแกรวยแม่ มาเจ็บใจไอ้นั่นไม่ใช่เจ้าพอตัวไปบ้าง เอาไอ้มึงก็ได้ผูแล้วก็ดันไปนั่นแหละ โอ้มาความจริงไอ้หนุ่ยตายโอ้งไป นี่จะพอได้เป็นเจ้าเลยไหมโอ้ยหมู่ข้าราชการ สามีนครูนายอำเภอตำรวจนั่น แต่พอเข้าแขครูเลยมึงไม่แล้วจะมาทำตัวลุกลิกลุกลิกมันนุ่นตกน้ำมันผีครูผีครูเธอได้ไหม แต่พอเห็นตำรวจเดินกุฏาตอนหน้าโกไปแล้วลูกไปไหนอย่าผีมูนั่น วันเย็นกลับมาทางบ้านชานผีมูจะนุ่งข้าวหัวคือไม่ก็ข้าวบ้าน กินแล้วก็เมาอยู่กับร้านเลยผีมูจะนุ่งคุยกับผีมูจะคืนไงผีมูผีมูมองคงจักเป็นดอกบัวจะมากันเลยล่ะนี่ มันน่านึกไม่ว่าผีมูทำให้เจียวเกิดอยู่แต่สวนเอาวะ มึงเนี่ยมันรู้นั่น โอ้มาความจริงจริงแต่กูพูดไม่มีคลาดไม่มึงเออตายห้องกูไปจะกูแก้นานเลยแล้วกูปีคลอเลยอย่างนั้น ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่เที่ยวมาเล่นใส่ว่าตามที่กูเคยรู้เคยเห็นตัวราช
ว่าตาอย่างนั้นต้องไปหา ว่าตาอย่างนั้นแล้วไปหาพระอาจารย์นะจัดการตัดสินให้ จะตกลงควายในปีหน้า แล้วกรีวันเจ็ดน้ำตานับหน้าใหญ่เลยขึ้นไปวันฟ้าหน้าพระ จะไปหาอาจารย์ให้ตัดสินให้ตกลง อันนี้พวกเขาเทียน เรียกว่าจิตใจ ว่าคนทั้งสองแล้วเดินลองเข้ามากราบลงแทบบาทา ตาฤาษี ป่าทรงไฟแล้วไปตามไปตามที่เจ้าโซกีตั้งสองลา นี่โกรธกันเรื่องอะไร นี่กีวันและบุตรบัน ตั้งแต่พอได้มอบหมายให้เป็นคู่ผัวตัวเมียหรือคู่แต่งงานกันอยู่มาจนได้ลูกคนหนึ่งก็คือดวงจันทร์จะเพิ่งคลอด7 วันเท่านั้น แต่พอที่มองมานั้นไม่ย้อนเห็นว่าเจ้าจะถูกโชคประการใด และไม่เคยรบราปาปามกันแม้ในเรื่องไหน คราวนี้วันนี้พอรู้สึกสงสัยเห็นเจ้าน้องน้ำตากันขึ้นมาทั้งสองคนผัวเมีย ไม่เจ้าโกรธไรรบไร คัดใจไรกันบอกกับพอที่ลูกกรีวันรบไรกันละลูกให้น้ำตาลั่งไหลขึ้นมานั้นบอกพอที่ เปล่าครับท่านอาจารย์ไม่ได้รบกันหรอก ไม่ได้รบกันครับอีบุตรบันล่ะ เปล่าค่ะไม่ได้รบกันหรอก ไม่ได้รบกัน แล้วลองกันซอยนี่เคยลองตั้งกูเคยมาน้ำตาขาดถึกขาดโรมนั้นไม่รบไรกันแล้วน้ำตามันออกซอยนี่ ก็เนื่องจากความรักครับอีบุตรบันล่ะ ก็เนื่องจากความรักครับโอ้ตกลงน้ำตาไม่มีความหมายเลยแหละคนโลกกันนั้น กูแต่ข้าวใจว่ามันต้องทุกข์หรือต้องโกรธกันที่ถึงน้ำตาออก กันแล้วรักกันนี่ก็มันออกเหมือนกันนะ มันเชื่อไม่ได้ยายพันน้ำมันอยู่เชียว ทุกข์ก็มันออก นุกก็มันออก รักกันก็มันออกดีใจก็มันออกลับลืมตัวก็ออก เอาละ
ไอ้จริงกันได้พูดเลยไม่เจียต้อยหลัง โอ้ยพอนำตามึงมาเล่นเวลาเรารับเลยออกมากันที่ตาพ้นลงมาเลยมือ มันไม่ใจรับลืมตัวเกออกมา เอาตา ก็ไม่พอจะตามที่เจ้าหลักกันปลือเกถึงกับน้ำตาลังเลยวันนี้ลาวพอที่ลูก ก็เมื่อวานนี่แหละครับผมได้เปิดวิทยุฟัง สถานีวิทยุแห่งนครกรีรัตนาก็ได้ประกาศโฆษณา แต่คำที่ประกาศโฆษณานี้ก็เป็นคำสั่งเสด็จพ่อครับ ประกาศว่ากรีวันอยู่ที่ไหนรีบด่วนกลับ ผมเข้าใจว่าไม่เสด็จพ่อก็เสด็จแม่คงจะเจ็บไข้ได้ป่วยลงคนหนึ่งครับ และผมอยากที่จะด่วนกลับไปเพื่อพยาบาลพ่อแม่ โอ้ยที่รองไก่บุตรบันไม่ให้ไปพนันเลยลูกนะ ก็ให้ผมไปครับแล้วเหตุไรที่เจ้าลองอ่ะ ผมอยากที่จะพาบุตรบันไปด้วยครับ แต่บุตรบันก็ไม่ไป น้อยพันผือตรงไหนไอ้บุตรบันที่มึงไม่ไป น้อยมึงซาเนอขึ้นมาที่ติดขัดถือแอมพอสมเมตสมพ้นพอควังได้ที่ เกพัวอีพาไปไม่ไปเรื่องพันผือ ก็เนื่องจากลูกรักผัวค่ะ เลยที่มันตอบมาลูก รักผัวแล้วเอ็ดไรที่ผัวพามึงไม่ไปอ่ะ ลูกไม่เท่าแต่รัก ลูกบูชาด้วยค่ะ รักผัวบูชาผัวแต่ไม่ไป ก็เนื่องจากกลัวผัวจะเสียชื่อค่ะ เมื่อพี่กรีวันพาหนูเดินทางไปใครทั้งหลายก็จะรู้ ว่าบุตรบันเป็นเมียพี่กรีวันแต่ฐานะบุตรบันเลวมาก เป็นเด็กวัดขอทานชาวบ้านกินกินเด่นวัด ฉันพูดกับพี่กรีวันแล้วว่าขอให้บุตรบันเป็นเมียลับๆหรือเป็นเมียหลังฉากพี่เถอะ ไม่ควรจะเอาไปออกหน้าออกตา กลัวพี่จะเสียชื่อค่ะนั้นจึงเรียกว่าหนูรักผัวบูชาผัวค่ะ อ๋อไอ้พ้นมันจ่ายได้กันปะนั้น ว่าจ่ายได้เป้นี่คือมันจะไปกว้างคอคอยอายุนึง คนเราหากินอาชีพบ้านจะเกี่ยวกว้างคอชาวบ้านจะกำอดใจแหละ ต้องจ่ายได้ต้องเป้ข้าวทุกในหม้อเผือน อันไม่เหลืองเลยลาว ไปปล้ำกับลือซี่ลาว ว่าจริงได้นู่น กะเอาละมึงซะเนอมากูก็พอกวางได้ แต่จะตามกรีวันที่ว่าพันผือหัวใจเจ้านั้น สำหรับผมนั่นเลยครับ เมียของผมจะอยากจนเช่นใจก็ตามแต่ครับในเมื่อผมรักและผมอยากที่จะนำออกหน้าเสมอครับ ผมไม่ได้นึกไปเลยว่าเมียของผมเป็นคนเลวผมถือว่าฐานะก็ต้องเทียบเทียมกับผมจึงผมรัก ไอ้นี่กระจายได้ฮะ ว่าจ่ายได้เพ้ยนี่
เอาละกันนี่บุตรมันแกมึงกลัวที่มึงไม่ไปนั้นพัวละมึงถึงขนาดนี้แล้ว แล้วเหตุไรแกมึงยังไม่ไปลาว เฉพาะพี่กรีวันรักหนูแต่พ่อแม่ของพี่กรีวันยังไม่ทราบก่อนค่ะ ถ้าหากวันเขาพอใจก็ดีวันเขาไม่พอใจ กลัวเขาจะขับไล่ลูกมาแล้วลูกก็ไม่รู้จะมาอยู่ที่ไหน ไอ้นั่นก็กวางได้อยู่เหมือนกัน ว่ากวางได้เพิ่ง คือว่าพวกหลักกันจริงและแต่ตาพอพวกแม่พวกไม่รักกันไปอยู่บ้านเมืองของเขา ก็มันไม่เป็นทุกข์เหมือนกันตะวันพอพวกหลายแม่พวกหลายก็ไม่รู้อยู่ผือเหมือนกัน กันนี่กี่วันนั้นพอจะก็ตามที่ ว่าตาพอพวกหลายหรือแม่พวกหลาย อีบุตรบันและเจ้าว่าผือผมก็ยอมทิ้งพ่อทิ้งแม่มากับบุตรบันเลยครับ อันนี้กระจายได้นะใช่ได้เหรอ ว่าไม่เร็วสักหน่อย กันตาพนันก็คอยความเหตุผลของกูกูย้ายเหตุผลรู้สักข้อนะ อาจารย์ว่ายังไงก็ตัดสินมันนะคะ นี่ถ้ามีบุตรบันไม่ไปสาวแต่กี่วัน คราวนี้เมื่อไปถึงเขาพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยคราวนี้พ่อเมื่อรู้ว่ากี่วัน เรียบเลยแม่เจ็บไข้ได้ป่วยเกเมียกี่วันไม่ไปช่วยพยาบาลด้วยไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันลักสำคัญ มันเป็นโลกวัฏชาทางโลกมันตีเตียนหาว่าผู้ปกครองไม่เข้าน้อย ไม่รู้จักอีแนะนำหนทางให้เด็กเดินแต่นี่ความเสื่อมตกถึงกู ไอ้เรื่องนี้สำคัญกูต้องให้ไปบุษบันมันผือมาหรือก็ต้องไป ไม่ไปไม่ได้กูปล่อยเสียชื่อเดียวก็ว่าอีบุษบันสิเคยแกไม่รู้จักวันพอพวกแม่พวกเจ็บไข้นี่ไม่ไปแต่มันเสื่อมมาถึงพุทธาจารย์เรื่องนี้กูลงเห็นวันต่อไป จ่ายได้ไอ้คุณฤาษีจ่ายได้ ไอ้นั่นที่มาปล่อยจ่ายได้แต่ก็หรอก อ๋อกันแกพูดเองถ้าแกจ่ายได้เองมันเท้าตับหนังในชื่อยกตัวเองใช่ไหม โลกอายุเปล่าๆนี่ช่วยจ่ายได้แกมั่งมาพลูทีละ เอ้ยมาเลยก็ไว้ปล่อยกินแกในจันแกแม่นู่นก็จ่ายได้นี่ราคามันเท่าไรจ้ะ กันนี้บุตรมันมึงว่าเพื่อ ถ้าหากว่า ท่านอาจารย์ให้ลูกไปก็ลูกไปค่ะ แต่ให้อาจารย์ลองคิดดูสิก่อนลูกก็เพิ่งคลอด7 วันเท่านั้น เดินป่าก็รู้สึกว่าจะอันตรายค่ะ ไอ้เรื่องนั้นมันเรื่องแหลกยาสำหรับตัวกูย้ายไปเอง ถึงหากว่ามึงเพิ่งเกิด7 วันก็ไม่เผื่อไม่อันตราย ไม่ได้จนถึงเมืองและยาสำหรับตัวกินไปพลางกูย้ายไป แล้วดวงจันทร์ลูกก็ยังเล็ก ไม่รู้จะอุ้มเดินทางไปยังไงคะ
แล้วก็ไปช่วยปฏิบัติพ่อพวกแม่พวกเมื่อยามเป็นกายนี่พาลูกอ่อนไปกันระหว่างไหนได้พยาบาลล่ะ ควักไว้กูกำเพื่อกูก็ไม่ใจยุ่งเลยนี่ อ๋อเจ้าพนันแล้วเขาละ อะไรคุณแกนุ่นโนนาบูชาไม่ใช่แกเปล่าเต้าหลอกคอ นี่อะไรยืนบาดฉันแล้วก็นอนตีดื้ออยู่เลยเด็กจะมั่งเพื่อ ที่เวลาพอแม่มันกลับมาเหมือนว่าถือลูกโป่งมาคว้ากันหน่อย โอ้ได้อยู่ที่เชื่อม โอ้ลูกก็ยังชอบเล่นเรากำหนดดู
ท่านอาจารย์คะ จะรับลูกของหนูเอาไว้ แล้วอาจารย์จะให้ลูกหนูกินอะไรไหมทราบ
กูก็ไม่ใช่กัดกองเบียร์แรงนี่ตายพลาดนอนกูอย่างมั่งแหละคิดว่าเธอนมสักโลสองโลว่ามึงอีกลับมึง
ยังไงลูกหนูดื่มนมป้องเลยค่ะ
อยู่หน้าที่ของกูแต่ว่าก็ต้องการให้มึงไปถ้ากูรับรองเอง เดี๋ยวตาเด็กเคี้ยวเด็กลอยอ่ะกูอ้วนร้อนอย่างแล้วหรือเสียมดูด ไม่ ก็กวนใจไก่ถึง มึงว่าเพื่อไอ้บุตรบัน
ก็หนูไปแล้วค่ะ
ชนิดที่วันก็เหมือนกันนะคำพูดได้เป็นคำพูดนะถ้ามันเกิดพ่อแม่ไม่รักใครบุตรบันป้าปล่อยให้บุตรบันมาแต่ทวน ซึ่งคิดแล่กูก็มันไม่ดีนั่น
ครับถ้าหากว่าพ่อแม่ผมขับไล่บุษบันมาผมก็ยอมทิ้งพ่อทิ้งแม่มาโดยบุษบันครับมาอยู่กันที่วัดเลย
ได้ตกลงไปกันบ้างขนาดนึง
ว่าบุษบันกวังก็สำคัญแล้วนี่ไปสิ เมื่อก่อนที่หนูจะไป อาจารย์มานึกใจ คิดถึงลูกจิตพันผูกแล้วมาเสียได้แม่ปากกายและหันซับ รู้ไหมว่าวันไหนกลับมา กราบแต่เต่าแล้วนางเจ้ามุ่งไปยังกุด ฝนตีสุดใจยกลูก และดวงจันทร์มาจิตพันผูกนักหนา ประกองยกแล้วสามเจอจะเว้ยตั้งนานะลูกนะ ตั้งแต่นี้และมารดา จะขอลาเจ้าไป
กรีวันก็ไปได้บุตรบันไปนานแล้ว
ครับกราบลาท่านอาจารย์ก็ให้อาจารย์ท่านตั้งใจซะ ผมจะไม่ทิ้งบุตรบันเป็นอันขาดครับ
ขอบใจแล้ว นี่ไอ้นู่นนุยไก่เพลงมึงเข้ามานี่ที่กูมีอะไรบางอย่างที่จะปรึกษากับพวกสู้ ปรึกษาอะไรเลยสิ ปรึกษาเลย
ปรึกษาไรเดี๋ยวกูเคหมอไปบุษราบันไปกูบังคับมันไปกากูกันนึกอยู่ใจอยู่เหมือนกันและไอ้นุ่นเยอะ ตามที่กรีวันพูดว่าตาพ่อแม่ไม่พอใจหลายอีบุษราบันแล้วเขาก็ยอมทิ้งพ่อทิ้งแม่มากับเมีย ไอ้นั่นก็เราลงเห็นและคำพูดนั้นนะแต่ว่าวันพ่อแม่ก็มีอำนาจเหนือกว่าเขาบังคับเขาจริงๆลูกของเขาเขาไม่ให้มาเสีย ไอ้ทำไรได้ล่ะคดีบุตรบันตกลงเดินทางกลับวัดแต่ทวนมันเป็นผู้ยิ่งและเหลามันลำบากอันตราย คดีกูเว้นว่าพวกครูต้องคนก็อยู่เปล่าๆให้เดินทางไปกับไอ้บุตรบันด้วยนะถือว่าไปช่วยตั้งหูตั้งตากันที่บุตรบันอยู่แค่ไหนกันรู้ต้องอยู่ที่นั่นอย่าจากกันนะ ไอ้ผมก็ค่อยเจอจังมันกันเลยหรือที่บ้านนอกข้าวกรุงในเรื่องนี้ ไอ้เราอยู่แต่ในวัดในป่าดงพรุงทึบปนี้กันนี้เข้าไปในที่เจริญในกรุงพนัน ตั้งแต่คำพูดแต่ละคำกันนี่โลกพูดไม่ถูกไม่ต้องกับพื้นเมืองก็เลยมาอาย แต่เห็นไรอย่าเที่ยวทักและไปเล่แต่หูดูแต่ตาพูดกันการต้องคนไอ้ทิ้งแล้วอย่าไปพูดกับคนอื่นเสียนะ ถ้ารู้มันท่ามเขารู้ ก็ทำบายบายไปเสียแล้วมันชินหูคนต่อยพูด ลำบากว่าใจจานไอ้เรื่องนั้นกูก็ค่อยใจอยู่เหมือนกันแลนู่นเยอะกูทุกเขาที่หนึ่งแล้ว คราวนั้นกูไปปรุงครบสังฆราชในกรุงเทพ พาให้ทิ้งเป็นเด็กวัดไปอยู่ออก7 วันกูมาอายมันน่าแยกเมื่อกับพาลิงไปปล่อยในกรุงเทพ เพราะอยากให้เขาไปทิ้ง ใช่จริงมึงปันเปลือไอ้หรือที่ว่ามันเอาลิงไปปล่อย หรือที่ก็หมดว่าจอยย่อยเหลืองแล้วมาแล้วไม่แล้วด้วยเหล่ามึง จอยย่อย คนมาจอยย่อยเลยคุยมาแล้วเคยเหล่าเหลืองขึ้นมาแล้วเหลืองแต่ข้างหลังมาแล้วเลยเหล่าแล้วเหลืองไปข้างหน้าตา กูมันยับตรงซอยหรือที่ว่าพาลิงไปปล่อยในกรุงเทพกูใช้ทิ้งไปมือนะ มาที่ตรงซอยเลยนี่แต่มึงตรงซอยกูยาวไอ้กว้างคือเหลืองกูไปอุบาทในกรุงเทพวัด มันปั่นเรือ เรื่องมาหนูเนาะกันไปอยู่หลายวันเขาก็มันนิดกันเข้ากับเด็กวัดในกรุงเทพมัด ก็มันชวนกูไปเลยนักชายทุกคืนก้องกับเด็กก็ไม่เก็บนี่ เขาไปเล่กันทุกคืนเล่ไปเล่ไปกูก็ยับสอปะนะยังไอ้นั่งนั้นไอ้นั่งอินทราเดียไอ้ปะนั้น อินเดียเปล่าๆนี่ไม่ใช่ใช้ตาลากันทีหรอ นั่นแหละก็คือที่ว่าป่าลิงไปปล่อยในกรุงเทพไปเที่ยวแรงวันๆมันนั้น ว่ากูเรียกไม่จับมันนี่ กูเข้าใจว่าไอ้ช่วยว่าคำกรุงเทพก็ใช้ตาลากันไปนั้น <laughs> แล้วพันเปลือกันนี่ พันเปลือกันนี่กินติดนะกูมันยับสอบอ่ะพอวันเย็นมาได้กูช่วยเรา กูไปเพื่อนไปนั่งเรา คราวนี้เพื่อนเด็กวัดด้วยกันเมาว่าแกตายกูไม่เมาว่ามาเลยไอ้พวกนี้ ใครเด็กวัดที่นิดแต่กูเลยมาคิดว่าไอ้นายทีมตัวยาเที่ยวชวนไปบ้านแต่โตไปหน้า ต้องชวนออกไปเล่ภาพยนตร์พนัน อย่าเที่ยวว่าไปเล่นั่งอย่าว่าไปเล่นั่ง ในกรุงเทพมันก็ไม่เรียกว่านั่งก็เรียกภาพยนตร์ ทีนี้ตัวจำหมดคำว่านั่งในกรุงเทพไม่มีไอ้เปลี่ยนเป็นภาพยนตร์เอากูจำไว้
ก็พอดีหัวเช้าวันนั้นพระในกรุงเทพฯ ไม่ใช่ยืนบาตรพอฉัน ต้องซื้อกับข้าวมากินเอง ฮะ กับพระนั้นใช้ได้กันเลยว่าไปซื้อกับข้าวในท้องสนามหลวง ก็มันชวนกูไปแล้ว กูไปกัน ไปถึงพอดีซื้อหมูโลจีนจังส่งมาให้ กูถึงคิดมาน้อยๆ ว่าอย่าเอาแต่เพื่อนไอ้ที่นั้นภาพยนตร์นะ มาหัวพรือเทือนตั้งท้องสนามหลวงเสีย ไอ้ไร ว่ามันหัวกูล่ะ หัวอะไร ว่ากูว่าภาพยนตร์นะ ไอ้ไรภาพยนตร์ ไอ้ว่าภาพยนตร์หมู ไอ้ภาพยนตร์หมูพรือ กูฟังไม่ถูก ว่าหนังหมูอะไรมันนะ เหลมาว่าภาพยนตร์นะ อ๋อ มันว่าคำว่าหนังให้เปลี่ยนเป็นภาพยนตร์แล้วในกรุงเทพฯ ก็ไปยันเอาภาพยนตร์หมูออกมาย้ำ อันนี้คือที่ว่าพาลิงไปปล่อยในกรุงเทพฯ อ๋อ กูไม่ได้ทำตัวพรือนี่ ไม่ใช่เรียกพรือ มันหัวตั้งเพเรื่องกูชี้จะหมดเหรอ กูแค้นได้อยู่ที่ยิงกลับพอเลย อันนี้ที่หนึ่งลาวหัวเช้ากูนั่งอมผ้าลุ่มโล ไอ้เด็กวัดคนที่นิดกันกับกู มันมาตามมาเจอในตีนกาย กูมาเย็นกูนี่ มาหัวกันแค่ตายลาวเลย หมู่บ้านตัน ก็กูว่าซอยแล้วไม่ได้ด้วยแล้ว กายนู้ไว้นายที คำว่าเย็นในกรุงเทพฯ ไม่มี เขาต้องเรียกว่าหนาว ให้จำไว้จ้ะ คำว่าเย็นเรียกว่าหนาว ก็กูจำไว้ พอดีวันเที่ยงกูนึกอยากข้าว กูไปคิดไอ้เด็กวัดนั่นเลยน้อยๆ กูเอาไปเพื่อนไปหาข้าวหนาวกินกันที่อันเลยมานัดเข้าไป หัวโน่แค่ตาย
ออกมาย่ำจริงกันปะนั้น แล้วข้าวหนาวปัดหรือว่า
ข้าวเย็นนั่นแหละ
เหลเรียกข้าวหนาว
อ๋อ มันคำว่าเย็นในกรุงเทพฯ ไม่เปลี่ยนว่าหนาว แล้วกูเรียกพรือไม่เรียกข้าวหนาว อ๋อ
ย่ำกันนั้น ว่านั้นแหละกูกวนใจกับมันหลายนู่นเนี่ย ไปกันได้อย่าเล่ากันนักเลย เรื่องกรุงเทพฯ กุมผือโจ้กูนะ กลับลาก่อนหรือเสีย มาได้ภาพยนตร์หมู
ไอ้นู่นนุ้ยนะ ลาดูสิ
เออ อย่าไปปล่อยข้าวหนาวลาไว้เถอะ แล้วสองทหารจัดการนี้ก็มาจากวัด ตามแก่สักทีวันปลากะรีปัลฟอน นำบุษบันก้าวหน้าคลีกาจรตึงนครศรีรัตนาลงมาหน้าวัง